ของผมไม่ไม่ใส่ชูรสนะครับ
ไม่เสียง
เดี๋ยวพ่อไป
อยู่บ้าน
ไปมา
กินข้าวเนี่ย
ไปไหนมา
เอ๊ะ
ไปไหนมา
ออกมาเลย
ฮะ
ออกมากินก๋วยเตี๋ยว
ไม่ใช่เช้า
เมื่อเช้าไปสวน
ร้านนครเหรอ
ไปฉีดยาให้เขาฉีดยามะนาว ได้ป่ะป๋า
ไหนไปไม่ได้ไปตามหาคุณเดชดิ
ทำไม
มันออกไปหาตั้งแต่เช้ามันไม่ยอมกลับก็รู้ว่ามันเป็นลมเป็นแรง
ได้ไหม
จมน้ำได้มาหน่อยนึง
อืม
วิ่งไปตามหานู้นวิ่งไปบ้านทองไปถึงเลยวัดไปถึงทางฝั่งนู้นน่ะวนกลับ
อืม
วิ่งมาวิ่งผ่านหน้าบ้านได้เลยออกไปนู่นคลองสี่วิ่งเลาะไปนู่นก็ไปเข้าไอ้ตรง
เจอลูกกอกพอดีเลย
เข้าตรงประตูน้ำ
มาเลยครับ ไม่มีเงินซื้อก๋วยเตี๋ยวแล้วครับ
แม่ค้าไปไหนอะ แม่ค้าไปไหนอะ
อยู่หลังบ้านป่ะ
แม่ค้าไหนครับ
ใช่ไหม
อยู่ไหม จะมาเอาแบงค์พัน
ฮะ
ไม่อยู่
แม่ค้า
มันพาไปไหนก็ไม่รู้
ไม่พาไปนู่น
แม่ค้าไปนู่น
ไปไหน
ตลาด
ไม่รักเขาอยู่นะมึงนะ
ก็ ไม่เป็นไรนี่ก็ดึงดึงไปที่โดนไปโดนไปพันกว่าไม่ได้แล้วเลยอ่ะ
ฮะ
พอด้วย
ยังไม่มีใครออกเลยไง
เขาเพิ่งเอาม้าใหม่เนี่ย
มาใหม่อีกเหรอ
ม้าใหม่เมื่อเช้าเนี่ย
เฮ้ยมาใหม่เอาได้เลยงั้นน่ะ
อ๋อ มาลงใหม่กันนี่หว่า
มาใหม่ได้ลุ้นเพราะว่าของเก่าอ่ะแบงค์พันหมดหมดหมดแล้วมันก็ไม่อยากดึง
เจ๊ได้แค่พันห้านึง
มันก็ไม่อยากดึงแล้ว
เวลาพันห้านะหลุมเราจ่ายเป็นสองร้อยให้ติมมันก็มานั่งจงเจาะคือเดือดร้านไผ่กู
แบงค์พันแบงค์ห้าร้อยออกก็ไม่อยากแล้ว
หมูเฮง
ไม่กินก๋วยเตี๋ยวไง ไม่กินก๋วยเตี๋ยวไง
กินข้าวมาแล้วอ่ะ
อ๋อจะมาจับเบอร์เขายังไม่มา
เออตาทางไปยุโรปมาได้เดี๋ยวมือเล่นกาว่าไปตีก๋วยเตี๋ยวกูเตอร์ไปถึงไปน้องจอ
แบบไหน
มันเป็นไงกูไม่ปั่นปั่นมะพร้าวมันขึ้นก็ไปมาแล้ว
ไปฉีดยาบอก.